สวัสดีครับ อี พี นี้เราจะมาคุยกันในเรื่อง สี่สิบ สิ่งที่คุณไม่ควรเริ่มทำในชีวิตของคุณนะครับ แน่นอนว่าชีวิตคือการเดินทางที่ซับซ้อนมันต้องเกี่ยวข้องกับผู้คนและก็สิ่งต่างๆมากมายนะครับ เป็นเรื่องปกติที่คนเราจะมีโอกาสทำผิดพลาดกันได้ทุกคน แต่ความผิดพลาดหลายๆอย่างนั้นคนเราไม่จำเป็นจะต้องเรียนรู้และก็ทดลองให้เห็นด้วยตัวเองไปหมดทุกอย่างนะครับ เราไม่ได้มีเวลาในชีวิตมากมายขนาดนั้น มีหลายอย่างในชีวิตที่มีคนมากมายเคยทำมาแล้วและมันไม่ได้ผลดี พวกเขาจึงมาเตือนคุณว่าอย่าทำแบบพวกเขา มันไม่ work อย่าแม้แต่จะทำให้มันเกิดขึ้นในชีวิตของคุณแม้แต่ครั้งเดียว อี พี นี้เราจะมาคุยกันในเรื่อง บทเรียนชีวิตที่เป็นข้อผิดพลาดที่เราควรจะหนีให้ห่าง ไม่ต้องคิดแม้แต่จะลองทำ ไม่จำเป็นจะต้องมีสิ่งเหล่านี้ในชีวิตนะครับ มันมีอะไรบ้างนะครับ ข้อหนึ่ง อย่าลองบุหรี่มวนแรกนะครับ การเริ่มมวนแรกนั้นสามารถกลายเป็นสิ่งที่คุณจะเสพติดมันไปตลอดชีวิตได้อย่างง่ายดายนะครับ แม้แต่การสูบบุหรี่เพื่อให้ดูเข้ากับเพื่อนในงานสังสรรค์ หรือการสูบบุหรี่เพียงมวนเดียวในเวลาที่ทำงานหนักและก็มีปัญหา เพราะได้ยินคนบอกว่ามันคลายเครียดได้ ก็สามารถที่จะพัฒนาไปสู่การพึ่งพามันจนกลายเป็นนิสัย ส่งผลให้สุขภาพของคุณตกอยู่ในความเสี่ยงร้ายแรง เมื่อคุณจุดบุหรี่มวนแรกขึ้นมาสูบ ชีวิตคุณก็จะมอดไหม้ไปกับมันนะครับ ข้อสอง อย่าเข้าร่วมการต่อสู้ในที่สาธารณะ ไม่ว่าจะเป็นการทุ่มเถียงโวยวายใส่กันอย่างเดือดดาลเผ็ดร้อน หรือว่าการใช้กำลังเข้าต่อสู้อย่างเช่นการชกต่อย การมีส่วนร่วมในการต่อสู้ที่อยู่ในสายตาของสาธารณะ ไม่เพียงแต่ทำให้คุณและก็คู่ต่อสู้ของคุณจะต้องอับอายภายหลังเมื่อสงครามสงบแล้ว แต่ว่ามันยังทำให้คนรอบตัวคุณรู้สึกไม่สบายใจอีกด้วยนะครับ การต่อสู้กันในที่สาธารณะไม่ว่าจะเป็นการถกเถียงโดยใช้คำพูดที่รุนแรงใส่กัน หรือว่าทะเลาะวิวาทกันด้วยการใช้กำลังกายอย่างเช่นการชกต่อยหรือว่าตบตี ยังอาจนำไปสู่ปัญหาทางกฎหมายที่จะตามมาอีกมากมายได้ด้วยนะครับ คุณสามารถที่จะยุติการต่อสู้ได้ อย่าเข้าร่วมการต่อสู้ การยุติการต่อสู้จะทำให้คุณควบคุมมันได้ การเริ่มทำสิ่งนี้จะทำให้คุณเดือดร้อน และคุณไม่มีทางรู้ว่ามันจะบานปลายไปไกลแค่ไหนนะครับ ข้อสาม อย่าเริ่มนิสัยที่ไม่ดีแม้เพียงเล็กน้อยนะครับ เมื่อคุณคิดว่าคุณจะไม่แปรงฟันแม้เพียงคืนเดียว ไม่ว่าจะเป็นเพราะว่าคุณเหนื่อยที่กลับดึกมากหรือว่าคุณคิดว่าคุณอยู่คนเดียวคงจะไม่เป็นไร เมื่อคุณเริ่มแล้ววันหนึ่ง คุณก็จะทำมันอีกครั้งหนึ่ง หรือเมื่อคุณคิดว่าวันนี้คุณอารมณ์ไม่ดี และคุณจะไม่ยิ้มทักทายลูกน้อง หรือว่าเพื่อนร่วมงานของคุณในเช้าวันนี้ และคิดว่าในเช้าวันพรุ่งนี้ คุณจะทักทายพวกเขาเพราะว่าคุณจะอารมณ์ดี สุดท้ายคุณก็จะเฉยเมย และก็เคยชินกับการเดินดุ่มๆ โดยไม่ทักทายใครอย่างที่ควรจะทำหรือว่าเคยทำนะครับ ข้อสี่ อย่าเริ่มพูดจาหยาบคายกับคนที่คุณรัก คุณอาจจะคิดว่าการพูดคำไม่สุภาพอาจจะไม่ส่งผลกระทบต่อพวกเขามากนัก แต่ว่าจริงๆแล้วมันจะส่งผลอย่างมากนะครับ และพวกเขาจะจำเรื่องหยาบคายที่คุณพูดกับพวกเขาได้ตลอดไปนะครับ ข้อ ห้า อย่าเริ่มคิดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นนะครับ หรือว่าอย่าเริ่มการเลียนแบบการใช้ชีวิตของคนอื่น การเปรียบเทียบหรือการเลียนแบบอยู่ตลอดเวลา จะทำให้คุณขาดเอกลักษณ์ของตัวเอง แล้วก็อาจจะนำไปสู่ความไม่พอใจตัวเองแบบที่เรื้อรังได้นะครับ และคุณจะมีความภาคภูมิใจในตัวเองต่ำ ชีวิตนั้นไม่เคยสมบูรณ์แบบสำหรับใคร มันขึ้นอยู่กับวิธีคิดที่เรามีต่อตัวเองเท่านั้น ทุกคนมีอาชีพ มีความหลงไหล และก็มีไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกันนะครับ เส้นทางชีวิตของคนแต่ละคนนั้นแตกต่างกัน มีช่วงขึ้นขึ้นลงลงของตัวเอง ซึ่งทำให้การเปรียบเทียบนั้นเป็นสิ่งที่ไร้สาระ ไร้เหตุผล แล้วก็ไม่เกิดผลดีอะไรกับตัวคุณเองเลย ดังนั้นจงอย่าเริ่มมันนะครับ ข้อ หก อย่าเริ่มมีทัศนคติที่ไม่ดีในชีวิตของตัวเองนะครับ เพราะความคิดคือจุดเริ่มต้นที่แน่นอนของทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณ ความคิดเชิงลบจะแสดงผลลัพธ์เชิงลบ ทัศนคติที่ไม่ดีนั้นไม่เพียงส่งผลต่อมุมมอง และมีปฏิกิริยาตอบสนองต่อสภาพแวดล้อมของคุณเท่านั้น แต่ว่าคนอื่นยังรับรู้และก็รู้สึกมันได้ด้วยนะครับ มันอาจจะทำให้คุณถูกตีค่าเป็นพวกที่เผยแพร่พลังลบที่ใครๆก็อยากจะหนีให้ห่างนะครับ ข้อ เจ็ด อย่าเริ่มรู้สึกว่าตัวเองด้อยกว่า และทำให้ตัวเองรู้สึกว่าด้อยกว่าคนอื่น หรือทำตัวไร้พลังโดยตั้งใจมากขึ้น หากคุณเริ่มคิดว่าตัวเองไม่มีค่า ผู้คนก็จะใช้งานคุณ แล้วก็ปฏิบัติต่อคุณตามสถานะที่ไร้ค่าของคุณที่คุณคิดต่อตัวเองนะครับ พวกเขาจะทำกับคุณตามคำประกาศของคุณเองที่คุณสลักเอาไว้บนหน้าผากของคุณเอง จงทำตัวเป็นคนที่มีพลังอำนาจในตัวเอง ยืนหยัดอย่างมั่นคง ไม่ด้อยกว่าใครนะครับ ข้อ แปด อย่าเริ่มคิดกลัวที่จะพูดสิ่งที่ตัวเองต้องการ คอยหวังแต่จะให้คนอื่นเห็นใจคุณเอง หรืออยากจะให้คนอื่นเข้าใจเองโดยไม่เคยบอกความต้องการของคุณออกไป ไม่มีใครรู้ว่าคุณต้องการอะไร ถ้าคุณไม่พูดบอกออกมานะครับ ข้อ เก้า อย่าเริ่มหยุดเชื่อมั่นในตัวเอง คุณคือผู้สนับสนุนหรือว่าสปอนเซอร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของตัวคุณเอง เมื่อคุณสูญเสียสิ่งนั้นไป นั่นคือความหายนะของคุณโดยแท้จริงนะครับ ข้อ สิบ อย่าเริ่มพึ่งเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือว่ายาเสพติดเพื่อความสุข และหรือเป็นแรงจูงใจในการทำงานบางอย่างให้สำเร็จ การพึ่งพาพวกมันอาจจะทำให้คุณตกเป็นทาสของพวกมันตลอดไปนะครับ การพึ่งพาสารเสพติดเพื่อให้ตัวเองกล้าหาญหรือว่ามีแรงจูงใจนั้นเป็นสิ่งที่หลอกลวง มันปลอม มันจะส่งผลต่อความสามารถในการใช้ชีวิตที่สมบูรณ์ในระยะยาวของคุณนะครับ และอาจนำคุณไปสู่การเสพติดที่คุณไม่มีวันเลิกได้อีกต่อไป แม้จะถึงวันที่ทุกสิ่งทุกอย่างหายนะทั้งหมดในชีวิตของคุณก็ตามนะครับ ข้อ สิบเอ็ด อย่าเริ่มเห็นด้วยกับเพื่อนที่พูดว่าชีวิตฉันมันไร้ค่า หรือว่าฉันเป็นพวกไม่มีความสามารถ การที่คุณรับเอาทัศนคติเชิงลบจากเพื่อนเข้ามาในหัวของคุณ มันจะบั่นทอนคุณภาพชีวิตของคุณ และก็ปิดโอกาสประสบการณ์ดีๆในชีวิตของคุณลงไปได้นะครับ ข้อ สิบสอง อย่าเริ่มรู้สึกอิจฉาในสิ่งที่เพื่อนของคุณมี มุ่งมั่นในแนวทางของตัวเองเอาไว้ เวลาของคุณจะมาถึงในที่สุด นอกจากการทำงานหนักแล้วความอดทนก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ความอิจฉาสามารถกัดกร่อนความสัมพันธ์ทำให้เกิดการตะขิดตะขวงใจ แล้วก็ขัดขวางการเติบโตของคุณได้ เชื่อมั่นว่าเวลาแห่งความสำเร็จและความสุขของคุณจะมาถึงอย่างแน่นอน หากคุณทำอย่างมุ่งมั่นตั้งใจเพื่อให้ได้มันมานะครับ ข้อ สิบสาม อย่าเริ่มคิดในแง่ลบเกี่ยวกับตัวเอง ในเวลาที่คุณไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง พยายามและมุ่งมั่นปรับปรุงต่อไป คุณจะล้มเหลวอย่างแท้จริงก็ต่อเมื่อคุณหยุดพยายามหรือว่าคุณล้มเลิกเท่านั้นนะครับ ตราบใดที่คุณยังพยายามอยู่ คุณยังไม่สรุปว่าตัวเองล้มเหลว ความผิดพลาดในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนั้นไม่ได้กำหนดคุณ แต่มันคือโอกาสในการเรียนรู้และก็ก้าวไปข้างหน้า อย่าเริ่มให้ความคิดในแง่ลบเกี่ยวกับตัวเองได้ก่อตัวขึ้นในใจคุณเป็นอันขาดนะครับ ข้อ สิบสี่ อย่าเริ่มพูดไม่ดีใส่ใคร ควบคุมคำพูดของคุณ นอกจากนี้ อย่ามัวหมกมุ่นอยู่กับการก่นด่าหรือว่าคอยสาปแช่งใคร หากพวกเขาเคยทำร้ายคุณในอดีต ปล่อยให้จักรวาล ปล่อยให้พระเจ้า ปล่อยให้กฎแห่งกรรม หรืออะไรก็ตาม ตามหลักศาสนาหรือความเชื่อที่คุณเชื่ออยู่ เป็นผู้กำหนดบทบาทให้ชีวิตของคนพวกนั้นแทนคุณ คุณเอาเวลาไปจัดการเรื่องพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นกว่าที่พวกเขาเคยคิดว่าคุณเป็น กฎแห่งธรรมชาติจะทำงานเองเมื่อคุณหยุดสาปแช่งพวกเขานะครับ ข้อ สิบห้า อย่าเริ่มเฉยชา ไม่สนใจพ่อแม่ ไม่ว่าจะเป็นความเป็นอยู่ทางร่างกายหรือว่าด้านความรู้สึก การเพิกเฉยต่อพ่อแม่ การละเลยคนที่เลี้ยงดูคุณมา และมอบความรักอย่างจริงใจให้คุณมาเป็นระยะเวลายาวนาน ไม่เพียงแต่ทำลายความสัมพันธ์ของคุณกับพวกเขา แต่ยังทำให้คุณขาดความภาคภูมิใจและความรู้สึกเต็มอิ่มทางอารมณ์อันมีค่าอีกด้วยนะครับ ข้อ สิบหก อย่าเริ่มคิดหรือปฏิบัติคนอื่นในทางไม่ดีเพียงเพราะรูปลักษณ์ภายนอก สถานะ งาน สีผิว อคติ เชื้อชาติ ศาสนา และการตัดสินจากตัวคุณเองนะครับ การเลือกปฏิบัติเป็นลักษณะที่เป็นพิษ ทำให้เกิดความแตกแยก และก็ทำให้ตัวคุณเองถูกปฏิบัติกลับมาในลักษณะเดียวกัน และก็ที่สำคัญมันไม่ทำให้คุณภาคภูมิใจอย่างแท้จริงได้เลยนะครับ ข้อ สิบเจ็ด อย่าเริ่มเกลียดและแค้นใคร แค่ให้อภัยในสิ่งที่พวกเขาเป็น และเดินหน้าในเส้นทางของคุณต่อไป แค่นั้น การยึดมั่นในความแค้นและความขุ่นเคือง มีแต่จะเป็นพิษต่อสุขภาพจิตที่ดีของคุณเองนะครับ ข้อ สิบแปด อย่าเริ่มเสียเวลากับสิ่งที่ไม่มีสาระ คุณไม่สามารถเอาเวลากลับคืนมาได้ เวลาที่ใช้ไปแล้วไม่สามารถเรียกคืนได้ จงใช้มันอย่างชาญฉลาดเพื่อเติบโต เรียนรู้ และก็ยกระดับความสุขที่แท้จริงของชีวิตคุณเท่านั้นนะครับ ข้อ สิบเก้า ถ้าคุณคิดว่าจำเป็นจะต้องต่อสู้จริงๆ อย่าเข้าร่วมการต่อสู้ที่คุณยังไม่นับหนึ่งถึงสิบก่อนลงมือ บางทีหลังจากนับครบสิบแล้ว คุณจะพบว่ามันไม่คุ้มค่า การให้เวลาตัวเองได้หยุดคิด หรือว่าแทรกแซงอารมณ์ของตัวเอง สามารถขจัดความขัดแย้งที่ไม่จำเป็นออกไปได้มากมายอย่างเหลือเชื่อ นับหนึ่งถึงสิบก่อนที่คุณจะตอบโต้หรือว่าร่วมต่อสู้เสมอนะครับ ข้อ ยี่สิบ อย่าเริ่มปล่อยให้ความเกียจคร้านเข้าครอบงำ ทันทีที่คุณเริ่มรู้สึกถึงความเกียจคร้าน ให้รีบผลักมันออกไป ลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่าง อะไรก็ตามได้ทั้งนั้นที่ไม่ใช่การอยู่เฉยๆด้วยความเกียจคร้าน เมื่อคุณปล่อยให้มันเข้ามาครอบงำคุณได้ครั้งแรก คุณจะถึงจุดจบของความก้าวหน้าได้ง่ายขึ้น เป็นเรื่องดีที่คุณจะปล่อยให้ภาระหรือว่าเรื่องยุ่งๆเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณและคุณได้แก้ไข อย่านอนอยู่บนเตียงในขณะที่คุณดูทีวี ดูซีรีส์ไปตอนแล้วตอนเล่า หรือว่านั่งไถหน้าจอสมาร์ทโฟนไปเรื่อยๆ ในขณะที่งานของคุณยังกองอยู่เป็นพะเนินเทินทึก อย่าปล่อยให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นนะครับ ข้อ ยี่สิบเอ็ด อย่าเริ่มทำอะไรๆเพื่อหวังให้ผู้คนพอใจ จงทำเพื่อให้ตัวเองพอใจ การดำเนินชีวิตตามเงื่อนไขของคนอื่นเสมอนั้นจะไม่มีความสุขอย่างแท้จริงนะครับ ความรู้สึกว่าจำเป็นอยู่ตลอดเวลาที่เราจะต้องมองหาคำชื่นชม แล้วก็การรับรองจากภายนอก จะทำให้คุณเหนื่อยหน่ายหมดแรงได้ง่าย นอกจากนี้ยังสามารถเปลี่ยนคุณไปจากตัวตนที่แท้จริงของคุณ ทำให้คุณตัดสินหรือว่าทำอะไรที่คุณอาจจะเสียใจในภายหลัง จงให้ความสำคัญกับความสุขและความเป็นตัวของตัวเอง มากกว่าความต้องการที่จะทำให้คนอื่นชื่นชอบคุณอยู่ตลอดเวลา คุณจะพบว่าตัวตนที่แท้จริง ดึงดูดผู้คนที่เหมาะสมเข้ามาในชีวิตของคุณ แม้ว่าจะมีเป็นจำนวนน้อย แต่มันก็จะมีค่ามากในระยะยาวนะครับ ข้อ ยี่สิบสอง อย่าเริ่มเข้าสู่การแข่งขันโดยที่ไม่มีความชัดเจนว่าแข่งไปเพื่ออะไร การแข่งขันแบบไร้จุดหมาย ไม่มีเป้าหมาย หรือความเข้าใจที่ชัดเจนว่าทำไปทำไม ถือเป็นความพยายามที่ไร้ประโยชน์นะครับ มันทำให้เสียเวลาและก็เสียทรัพยากรไปโดยเปล่าประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันในที่ทำงาน หรือว่าการแข่งขันด้านกีฬา การกระโดดเข้าสู่การแข่งขันโดยไม่เข้าใจกฎเกณฑ์ ไม่รู้ว่าเดิมพันคืออะไร หรือแม้แต่เหตุผลที่คุณแข่งตั้งแต่แรกคืออะไร มันเป็นสูตรสำเร็จของความล้มเหลวและก็เสียเวลา จงพยายามอย่างหนักเพื่อความชัดเจนว่าคุณทำไปเพื่ออะไร ก่อนที่จะเข้าร่วมการแข่งขันใดๆ การรู้ว่าคุณกำลังเผชิญอะไรอยู่ สามารถช่วยให้คุณจัดสรรทรัพยากรและก็เวลาที่มีอยู่อย่างเหมาะสมกับผลลัพธ์ที่คุณต้องการจะได้นะครับ เช่น คุณจะเข้าร่วมวิ่งโดยเน้นเพื่อสุขภาพเป็นหลัก แทนที่จะรีบลงวิ่งมาราธอนตั้งแต่ร่างกายคุณยังไม่พร้อมมากนัก และคุณมีงานสำคัญมากมายที่คุณจะต้องทำ ไม่มีเวลาไปซ้อมอย่างเต็มที่ คุณอาจจะซ้อมได้เพียง หนึ่ง เดือน และเริ่มจากวิ่งมินิมาราธอน สิบ กิโลเมตรก่อน และตั้งเป้าหมายไว้ว่า ถ้าจบได้ภายใน หนึ่ง ชั่วโมงก็ถือว่าบรรลุเป้าหมาย ถ้ามีคนลงแข่ง หนึ่งร้อย คน และคุณเข้าเส้นชัยในอันดับที่ แปดสิบ แต่คุณยังอยู่ใน หนึ่ง ชั่วโมงตามเป้าหมายเพื่อสุขภาพ คุณก็ไม่เครียดและไม่ผิดหวังแต่อย่างใด เพราะคุณรู้ดีว่าเป้าหมายที่คุณลงแข่งนั้นเพื่ออะไร ข้อ ยี่สิบสาม อย่าเริ่มให้คำแนะนำฟรีๆแก่คนอื่น ยกเว้นพวกเขาจะมาขอให้คุณแนะนำนะครับ ถ้าคุณให้โดยที่พวกเขาไม่ขอ พวกเขาก็จะไม่จริงจังกับมัน จงพูดเมื่อถูกถาม คำแนะนำที่ไม่มีใครร้องขอ มักจะไม่ค่อยมีค่าและก็ไม่ได้ผลดี แม้ว่าความตั้งใจของคุณจะดี แต่ก็อาจจะถูกมองว่าเป็นการเหยียดหยามหรือว่าล้ำเส้นพวกเขา คุณอาจจะถึงขั้นถูกเกลียดชังก็เป็นได้ เก็บคำแนะนำของคุณไว้จนกว่าคุณจะได้รับการร้องขอโดยเฉพาะ เพราะว่านั่นเป็นช่วงที่คำแนะนำอันมีค่าของคุณมีแนวโน้มที่จะได้รับการรับฟังนำไปลงมือทำและก็ชื่นชมกลับมาอย่างแท้จริงนะครับ ข้อ ยี่สิบสี่ อย่าเริ่มนินทาใคร แม้ว่าคุณจะรู้เรื่องวงในหรือว่ารู้ลึกมากที่สุดก็ตาม เสียงนินทานั้นผู้คนจะพูดกันเบาๆ แต่มันจะเป็นเสียงที่ได้ยินชัดกว่าเสียงตะโกนเสมอ ถ้าคุณไม่รู้จักสงวนท่าทีในการแสดงความคิดเห็นต่อคนอื่น พวกเขาจะรู้และคุณจะสูญเสียความเคารพเช่นกันนะครับ การนินทาอาจจะเป็นอะไรที่สร้างความตื่นเต้นเร้าใจได้ดีสำหรับคนหลายคน แต่มันจะสร้างความเสียหายในระยะยาว มันบั่นทอนความไว้วางใจที่คนอื่นมีในตัวคุณ และก็สะท้อนว่าคุณนิสัยไม่ดี นอกจากนี้การซุบซิบยังเปลืองเวลา ซึ่งคุณสามารถนำไปใช้สร้างสรรค์เรื่องราวในชีวิตให้ก้าวหน้าได้มากกว่านะครับ ข้อ ยี่สิบห้า อย่าเริ่มคุยเรื่องอดีตกับใคร คุณเพียงแค่ก้าวต่อไปในชีวิตของคุณ แม้ว่าการรับรู้และก็เรียนรู้จากอดีตของเราจะเป็นสิ่งที่สำคัญ แต่ก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรจากการพูดคุยหรือว่าครุ่นคิดถึงเรื่องนั้นอย่างไม่รู้จักจบ มันมักจะกลายเป็นอุปสรรคในการก้าวไปข้างหน้า และก็อาจจะเป็นสิ่งที่รบกวนสมาธิจากการใช้ชีวิตให้มีความสุขในปัจจุบันของเรานะครับ ข้อ ยี่สิบหก อย่าเริ่มตัดสินคนจากเสื้อผ้า เครื่องประดับ หรือเงิน โลกนี้เปลี่ยนแปลงไปทุกวินาที คุณไม่มีทางรู้ว่าใครจะไปถึงจุดไหน ไม่มีอะไรที่ถาวร เราอาศัยอยู่ในโลกที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา คนที่ดูเหมือนจะไม่ประสบความสำเร็จ หรือว่าดูไม่มีมาตรฐานในวันนี้ อาจจะเป็นคนแถวหน้าในอนาคตอันใกล้ การตัดสินคนโดยใช้เกณฑ์เพียงผิวเผิน ไม่เพียงแต่ไม่ยุติธรรมเท่านั้น แต่มันยังเป็นการบอกว่าคุณเป็นคนที่ไม่มองการไกลอีกด้วย อคติที่เกิดจากรูปลักษณ์ภายนอก หรือสถานะทางเศรษฐกิจ ไม่มีอยู่ในคนที่มีใจยุติธรรม และก็รอบรู้นะครับ ข้อ ยี่สิบเจ็ด อย่าเริ่มหมกมุ่นหรือว่ากังวลกับจุดอ่อนของตัวเอง แต่จงเริ่มคิดดูว่าคุณจะเข้มแข็งได้อย่างไร คนทุกคนมีจุดอ่อน มันเป็นส่วนหนึ่งของการเป็นมนุษย์ อย่างไรก็ตามการจมอยู่กับสิ่งนี้ตลอดเวลา อาจจะเป็นอุปสรรคต่อการเติบโตได้ ให้มุ่งเน้นไปที่จุดแข็งของคุณ และคิดว่าคุณสามารถแก้ไขจุดอ่อนของคุณ ให้มันไม่ส่งผลด้านลบต่อจุดแข็งของคุณได้อย่างไรนะครับ ข้อ ยี่สิบแปด อย่าเริ่มทำงานที่คุณไม่ชอบ งานมีส่วนสำคัญในชีวิตของคนเรา การใช้ชีวิตไปกับงานที่คุณเกลียด จะนำไปสู่ความเหนื่อยล้า ความทุกข์ทางอารมณ์ และความรู้สึกของชีวิตที่ผ่านไปอย่างยาวนานได้ง่ายมาก เลือกอาชีพที่ไปกันได้กับความสนใจ และก็ทักษะความสามารถของคุณ เพื่อชีวิตที่สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นนะครับ ข้อ ยี่สิบเก้า อย่าเริ่มหยุดหรือไม่กล้าสวมเสื้อผ้าที่คุณชอบ แต่คนอื่นบอกว่าไม่ชอบ สไตล์ส่วนตัวของคุณเป็นเช่นนั้น มันเป็นการแสดงออกที่บ่งบอกถึงความเป็นตัวตนของคุณ อย่าให้ความคิดเห็นของคนอื่นมากำหนดว่าคุณควรสวมชุดอะไร ตราบใดที่คุณรู้สึกสบายใจ และก็รู้สึกดีกับเสื้อผ้าที่คุณสวมใส่ นั่นเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ข้อ สามสิบ อย่าเริ่มทำร้ายพ่อแม่ของคุณ พ่อแม่ส่วนใหญ่ลงทุนทั้งชีวิตของพวกเขาในการเลี้ยงดูลูก โดยมักจะเสียสละมากมาย ตลอดเส้นทางการเติบโตของคุณ การจงใจทำให้พวกเขาเจ็บปวดหรือว่าทุกข์ไม่เพียงแต่โหดร้ายเท่านั้น แต่ยังเป็นการคิดตื้นๆอีกด้วย เพราะวันหนึ่งคุณอาจจะพบว่าตัวเองกลับมาเสียใจมาก หรือว่าต้องการได้รับการให้อภัยจากพวกเขา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันที่คุณมีลูกเป็นของคุณเองนะครับ ข้อ สามสิบเอ็ด อย่าเริ่มการต่อสู้ทางกฎหมาย ถ้าเลี่ยงได้จงพยายามเลี่ยงทุกวิถีทาง การเข้าไปมีส่วนร่วมในข้อพิพาททางกฎหมาย หรือว่าการฟ้องร้องต่างๆนั้น อย่าไปยุ่งถ้าไม่จำเป็นจริงๆ มันจะเป็นศัตรูที่ทำลายความสุขของอารมณ์ และก็ทำลายการเงินของคุณได้อย่างร้ายกาจ จะดีกว่าเสมอที่จะหาวิธีระงับข้อพิพาททางกฎหมายด้วยวิธีอื่น อย่างเช่น การไกล่เกลี่ย หรือว่าการเจรจาก่อนที่จะดำเนินทางกฎหมายภาคบังคับนะครับ ข้อ สามสิบสอง อย่าเริ่มสร้างครอบครัวโดยไม่มีการเตรียมตัว การสร้างครอบครัวเป็นความรับผิดชอบที่สำคัญ การวางแผนและเตรียมพร้อมทางอารมณ์ การเงิน และสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมสำหรับการเป็นพ่อแม่นั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมาก การเร่งสร้างครอบครัวโดยไม่ได้เตรียมการอย่างถูกต้องเหมาะสม อาจจะทำให้เกิดความเครียดและก็ความยากลำบากได้ทั้งตัวคุณเอง คู่รักของคุณ และก็ลูกๆที่จะเกิดมานะครับ ข้อ สามสิบสาม อย่าเริ่มเล่นการพนัน ทุกวันนี้การพนันเข้ามายั่วยวนคุณถึงหน้าจอโทรศัพท์มือถือของคุณ เป็นเรื่องง่ายที่จะถูกครอบงำด้วยความรู้สึกว่าคุณกำลังจะร่ำรวยอย่างรวดเร็ว แต่การพนันสามารถกลายเป็นนิสัยที่ทำลายล้างได้อย่างรวดเร็วกว่า การไม่เริ่มเข้าไปยุ่งตั้งแต่แรกจะปกป้องคุณจากข้อเสียทางการเงินและก็อารมณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ ข้อ สามสิบสี่ อย่าเริ่มทำร้ายร่างกายสัตว์หรือมนุษย์ด้วยความตั้งใจ การมุ่งมั่นที่จะไม่ใช้ความรุนแรง บ่งบอกถึงลักษณะนิสัยและความซื่อสัตย์ทางศีลธรรมที่สูงของคุณ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความเคารพต่อสิ่งมีชีวิตทุกชนิดนะครับ ข้อ สามสิบห้า อย่าเริ่มข่มเหงคนอื่นโดยใช้ภาษาหยาบคาย ไม่ว่าจะด้วยวาจาหรือว่าลายลักษณ์อักษร คำพูดมีพลังมากกว่าการเพียงลมที่ปล่อยออกมาจากปาก และการใช้คำพูดที่ดูหมิ่น หรือว่าทำร้ายคนอื่น อาจจะส่งผลตามมายาวนานต่อทั้งสองฝ่ายนะครับ การรักษามาตรฐานที่ให้เกียรติแก่ทุกคน และก็เป็นสุภาพชนเสมอ แสดงให้เห็นถึงวุฒิภาวะและความฉลาดทางอารมณ์ของคุณนะครับ ข้อ สามสิบหก อย่าเริ่มต้นสัญญาโดยไม่รู้ว่าจะทำได้สำเร็จอย่างไร คำสัญญาคือพันธะทางสังคมที่เมื่อถูกทำลายแล้ว มันสามารถทำลายความไว้วางใจและความน่าเชื่อถือที่คนอื่นมีต่อคุณได้ การที่คุณทำให้แน่ใจว่าคุณสามารถปฏิบัติตามคำมั่นสัญญาได้ เท่ากับว่าคุณกำลังรักษาความสมบูรณ์ของความสัมพันธ์และเกียรติยศของคุณอย่างจริงจังนะครับ ข้อ สามสิบเจ็ด อย่าเริ่มผิดสัญญาที่ให้ไว้กับใครก็ตาม การรักษาคำพูดเป็นวิธีหนึ่งที่ง่าย ตรงไปตรงมา แต่ว่ามีผลกระทบมากที่สุดในการสร้างความไว้วางใจและกระชับความสัมพันธ์ ทั้งในด้านส่วนตัวและก็ด้านอาชีพการงานของคุณนะครับ ข้อ สามสิบแปด อย่าเริ่มร้องไห้คร่ำครวญก่อนที่จะมีอะไรเกิดขึ้นจริงๆและมันควรค่าแก่การร้องไห้คร่ำครวญเมื่อเกิดขึ้นจริงแล้ว โปรดทราบว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของสถานการณ์เชิงลบที่เราคิดขึ้นนั้น มันจะไม่เคยเกิดขึ้นจริงและหากมันเกิดขึ้นมันก็มักจะไม่ได้เลวร้ายอย่างที่เราคิด เหมือนกับเด็กที่ไปหาหมอฟันพวกเขาจะกลัวและก็ร้องไห้ก่อนไปคลินิกทันตกรรมเพียงเพื่อพบว่ามันไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นนะครับ ข้อ สามสิบเก้า อย่าเริ่มนิสัยผัดวันประกันพรุ่งเรื่องนี้สำคัญสุดๆรักษานิสัยทำเลยเดี๋ยวนี้เอาไว้ให้มั่นถ้าคุณเป็นคนที่ผัดวันประกันพรุ่งมากใครๆก็จะต้องเบื่อหน่ายและก็ไม่อยากไว้วางใจให้คุณรับผิดชอบงานสำคัญ มันไม่เพียงแต่ส่งผลกระทบต่ออาชีพการงานของคุณเท่านั้นแต่ว่ามันทำลายความแข็งแกร่งทางจิตใจ และเริ่มสร้างความเกียจคร้านในตัวคุณ คนที่ประสบความสำเร็จแต่ละคนที่คุณเห็นและรู้จักนั้น แน่ใจได้เลยว่าร้อยทั้งร้อยเป็นพวกชอบทำทันทีไม่มีผัดวันประกันพรุ่ง พวกเขาให้ความสำคัญกับงานเป็นลำดับแรก พวกเขาอุทิศตนให้กับงานของพวกเขา ความสนุกนั้นเป็นส่วนสำคัญในชีวิตของคุณก็จริงแต่จงทำมันให้เป็นทางเลือกที่สองของคุณเสมอ โดยทั่วไปคนเรามีความสนุกเพียงพอแล้วถ้าคุณทำให้ความสนุกสนานเป็นทางเลือกแรกของชีวิตคุณเสมอมันมักจะจบไม่สวย ข้อ สี่สิบ อย่าเริ่มการตัดสินคนอื่นอย่าตัดสินคนอื่นจากสิ่งใดสิ่งหนึ่ง หากคุณต้องการจะมีชีวิตที่มีความสุขและเจริญรุ่งเรือง การยอมรับคนอื่นนั้นเป็นกุญแจสู่ความสุข คุณไม่รู้หรอกว่าพวกเขาผ่านอะไรมาบ้างคุณไม่รู้หรอกว่าการเดินทางในชีวิตของพวกเขาแต่ละคนเป็นอย่างไร คนแต่ละคนในโลกนี้มีความจำเป็นที่แตกต่างกันและแต่ละคนก็มีสิ่งที่ต้องทำแล้วก็มีเส้นทางของตัวเอง คุณไม่ใช่คนที่จะคอยพูดซุบซิบหรือคอยสร้างคำพูดแย่ๆน่าเกลียด หรือว่าคำอื่นใดที่ทำให้คนอื่นไม่ชอบกัน มันโอเคและไม่มีปัญหาอะไรถ้าจะมีคนที่ไม่เจ๋งเท่าคุณและไม่มีระดับตามแบบที่คุณเป็นและคิดต่างจากคุณคุณไม่ควรตัดสินใจเพราะถ้าคิดและมองอย่างรอบรู้คุณเองก็ไม่ได้หรูหราและสมบูรณ์แบบเท่าคนอื่นๆอีกมากมายในโลกนี้ที่ดูภายนอกดีกว่าคุณดังนั้นจงยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของคนแต่ละคนเสมอนะครับ ข้อ สี่สิบเอ็ด อย่าเริ่มขอเงินใครฟรีๆคุณสามารถสร้างรายได้ของคุณเองได้เสมอ คุณสามารถทำอะไรตอบแทนที่คุ้มค่าให้กับคนที่จ่ายค่าตอบแทนให้คุณได้เสมอ เคารพตัวเองด้วยการไม่ขอในลักษณะแบบขอทานแต่จงมีชีวิตอยู่ด้วยการดูแลตัวเอง การปล่อยชีวิตให้ขึ้นอยู่กับความช่วยเหลือทางการเงินจากคนอื่นในเมื่อคุณมีความสามารถทางร่างกายและก็จิตใจ มันจะบ่อนทำลายศักยภาพและความเคารพตนเองของคุณในระยะยาว แน่นอนว่ามีข้อยกเว้นอยู่บ้างเมื่อคุณอาจจะต้องการความช่วยเหลือจริงๆในบางครั้งแต่การทำจนเป็นนิสัยนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งมันสามารถบั่นทอนความเป็นอิสระและก็คุณค่าในตัวเองของคุณได้นะครับ ทั้งหมดนั้นคือเนื้อหาใน อี พี นี้นะครับ Unlimited Mindset จิตไม่จำกัด ช่องนี้เราเชื่อว่าคนเราจะมีความสุข ความสำเร็จ เริ่มต้นจากความคิดที่ถูกต้อง และก็ไม่มองแต่ข้อจำกัดของตัวเองก่อนนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์และคุณผู้ฟังชอบนะครับ สามารถแชร์ให้กับคนที่คุณรักและก็หวังดีได้ รวมทั้งให้กำลังใจช่องได้ด้วยการกดไลค์ กดติดตามช่อง และก็ร่วมคอมเมนต์ใต้คลิปกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ